วิธีการบริหารความทุกข์อย่างไรนะครับให้เกิดความสุขตามอัตภาพแม้จะอยู่บนกองทุกข์ก็ตามนะครับคนที่เป็นพุทธนะครับก็ย่อมรู้ดีนะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค นะครับ พระพุทธองค์ท่านรู้นะครับว่าไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้แล้วก็ไม่มีทุกข์มีแต่สุขตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีใครในโลกนี้มีสุขตลอดชีวิตโดยไม่มีทุกข์ ทุกข์กับสุขเนี่ยมันคลุกเคล้ากัน นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคนเราจะมีสุขมากกว่าทุกข์โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเกิดทุกข์ขึ้นมานะครับมันก็ต้องหาทางดับทุกข์ใครล่ะครับอยากจะทุกข์แต่ปัญหาก็คือว่าเราต้องเข้าใจทีแรกก่อนว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยมีทุกข์แต่ปัญหาก็คือว่า เราจะดับทุกข์เราจะข้ามทุกข์อย่างไรนะครับทุกข์มันเกิดจากอะไรมันก็ต้องหาสาเหตุ นี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับที่เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับได้ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงจากการที่สังเกตว่าทำไมเนี่ยแอปเปิลเนี่ย มันถึงตกลงมาบนพื้น ซึ่งคนทั่วไปนะครับก็คิดว่า ก็แอปเปิลมันสุกไงมันถึงได้ตกลงมาบนพื้น แต่ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาคิดต่อว่าทำไมแอปเปิลมันหลุดจากต้นแล้วทำไมมันไม่ลอยเท้งเต้งเหมือนดวงดาวที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้า ไอแซคนิวตันเนี่ยคิดนอกกรอบ นะครับก็พยายามจะหาสาเหตุ นะครับก็คือหาสมุทัยละ นะครับแล้วจากนั้นนะครับก็พยายามที่จะ ศึกษาทดลองค้นคว้า นะครับหาสาเหตุ นี่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็เช่นเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ เห็นทุกข์แล้วถ้าจะดับทุกข์ต้องรู้สาเหตุคือสมุทัย นะครับหรือสาเหตุแล้วก็ต้องนิโรธหาทางดับทุกข์ นะครับ เหมือนกันนะครับไอแซคนิวตันก็พยายามจะหาเหตุผลก็มีการศึกษาค้นคว้าทดลอง นะครับแล้วในที่สุดนะครับก็ได้รับความรู้ว่าการที่แอปเปิลเนี่ยมันตกลงมาบนพื้น นะครับก็เพราะว่า โลกเราเนี่ยมันมีแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นจากการหมุน ไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ การหมุนของโลกทำให้เกิดแรงดึงดูดทำให้แอปเปิลตกลงมานะครับไอแซคนิวตันก็สรุปนะครับว่าโลกนี้เนี่ยมันมีแรงดึงดูดทำให้ไอแซคนิวตันเป็นคนแรกที่ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วง เช่นเดียวกันนะครับเจ้าชายสิทธัตถะ มองเห็นทุกข์ นะครับก็ต้องหาสาเหตุในการดับทุกข์สมุทัยแล้วก็ต้องดับทุกข์แต่ปัญหาคือวิธีการดับทุกข์เนี่ยนะครับ มนุษย์เราอาจจะยังไม่มีความรู้ เช่นครับท่านก็สอนให้หนทางแห่งการดับทุกข์นะครับนั่นก็คือมรรคแปด นะครับสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันตะสัมมาวายามะ มรรคเนี่ยแปลว่าวิถีทางในการที่จะดับทุกข์ แต่ว่าเมื่อจะดับทุกข์แล้วเนี่ยนะครับทุกข์เนี่ยมันหมดไปไหมมันยังไม่หมด มันก็จะเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่ง นะครับอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าแต่ถ้าหากว่าเรามีพื้นฐานในเรื่องวิธีการบริหาร ความทุกข์บริหารชีวิตแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดทุกข์อย่างไรก็แล้วแต่ เราจะมีหลักคิด นะครับเพราะฉะนั้นทุกศาสนา จะสอนเรื่องของการใช้ชีวิต ให้มีความสุขใช้ความสุขไม่ให้ทุกข์ตามมา และถ้าหากว่ามีทุกข์นะครับจะใช้ชีวิตอย่างไรบริหารชีวิตอย่างไรทำให้มีความสุขตามอัตภาพ แม้จะอยู่บนกองทุกข์ก็ตาม ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะให้เกิดความทุกข์ ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเคราะห์กรรมความทุกข์ยากความลำบากสูญเสียแก่ตัวเอง ไม่มีใครต้องการทั้งสิ้น ผมถามคนทุกคนนะครับว่ามีใครอยากเจอเคราะห์กรรมไหม ทุกคนปฏิเสธหมด ไม่อยากเจอแต่ มันก็เกิด ทุกคนจะมีเคราะห์กรรมหลากรูปแบบกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้ว่า ทำไมเคราะห์กรรมมันถึงเกิดขึ้นแก่เรา ทั้งที่เราก็ทำดี แม้เราจะทำดีมากมายแต่เราก็ยังเจ็บป่วยเรายังได้รับความลำบากความทุกข์ยากความสูญเสีย สารพัดเคราะห์กรรม เกิดขึ้นกับเราทั้งที่ว่าเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นกับเราซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็เกิด นะครับนั่นเป็นที่มาของสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่อง การกำหนดของพระเจ้า นะครับเราเรียนเรื่องของความศรัทธาไปนะครับเรื่องศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในทูตสวรรค์ศรัทธาในคัมภีร์ศรัทธาในนบี ศรัทธาในวันฟื้นคืนชีพหลังความตายและสุดท้ายเนี่ยนะครับคือเราจะเรียนเรื่องของ กฎกำหนดที่พระเจ้าได้สร้างเอาไว้ให้แก่ จักรวาลทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะมนุษย์อย่างเดียว นะครับสร้างเอาไว้สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า จักรวาลเราเนี่ย นะครับ มันไม่ถูกสร้างขึ้นมาแบบทอดลูกเต๋า ถ้าคุณทอดลูกเต๋า3ลูกนะครับที่มีหน้า6หน้า แล้วคุณทอดลูกเต๋าเนี่ยให้มันขึ้นหน้าเดียวกันตลอดเนี่ย มันไม่มีทางจะเป็นไปได้หรอก ยิ่งมีลูกเต๋าจำนวนมากขึ้นเป็น4ลูก5ลูก6ลูกนะครับความเป็นไปได้มันก็ลดน้อยลงลดน้อยลงไปเรื่อยๆหรือเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ ลูกเต๋านะครับทั้ง4 5ลูกหรือ10ลูกเนี่ยมันขึ้น เรียงหน้าเดียวกันเพราะนั้นนะครับ จักรวาลที่ประกอบไปด้วยดาวนับแสนล้านดวงเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้น นะครับแบบการทอดลูกเต๋า นะครับและมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเอง หลายคนอาจสงสัยว่า จักรวาลเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราถามว่าธรรมชาติคืออะไรหลายคนก็ตอบไม่ได้ นะครับบางคนก็บอกว่าธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ซึ่งความจริงแล้วนะครับมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เพราะทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันต้องมีสาเหตุที่ทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น และมันก็ขัดกับคำสอนของพระพุทธองค์นะครับที่พระองค์ได้สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยย่อมมีเหตุเป็นแดนเกิด แต่เหตุที่เกิดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นอจินไตย คำว่าอจินไตยเนี่ยหมายถึงว่าสุดจะจินตนาการได้อย่าไปคิดถึงมันเลย นะครับว่ามีรูปร่างหน้าตาอย่างไรแต่ว่าจะต้อง ตัวเป็นตัวสาเหตุเป็นตัวต้นเหตุ นะครับแล้วมันก็ขัดกับเหตุผลด้วย ถ้าสมมุติว่าเรานั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนนะ แล้วจู่ๆมีรองเท้าแตะเก่าๆลอยมาตกที่จานข้าวเรา แล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินานๆเกิดขึ้นทีเนี่ยเราจะยอมรับไหม เราก็ไม่ยอมรับเรารู้อยู่กับใจมันต้องมีใครสักคนหนึ่งนะ ทำให้รองเท้าแตะลอยมา จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ นะครับเราไม่เห็น นะครับมีคนจงใจขว้างมา แต่บางทีเขาไม่ได้จงใจจะขว้างเรานะครับเขาจะขว้างสามีเขาแต่รองเท้าเนี่ยมันเลยมานะครับมาลงที่จานข้าวเรามันก็จำเป็นต้องมีสาเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีต้นเหตุมีสาเหตุ ที่มาซึ่งบางทีเนี่ย เราไม่รู้ ฉะนั้นการที่เราไม่รู้แล้วเราไปหาแล้วเราไม่เจอเนี่ย ถ้าเรายังไปจมปลักอยู่กับเรื่องนั้นในสิ่งที่เราไม่สามารถจะหาได้เนี่ย นะครับเราก็จะ แค้นเคือง นะครับขุมแค้น แล้วก็สลับอาฆาตว่าถ้ากูเจอตัวเมื่อไหร่จะเล่นงานมึง เป็นการแก้แค้น เราก็จะไม่มีความสุขยิ่ง มีความแค้นมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็ยิ่งตามมานะครับโอเคถ้าไม่โดนเราเราก็ทำใจว่าโอเค เรา พ้นเคราะห์กรรมไป เพราะว่ารองเท้าแตะไม่ได้โดนเรา นะครับหรือว่าถ้าไม่เจอโอเคยอมรับ หรืออาจจะมองในแง่ดีว่า บางทีมันอาจจะมีใครสักคนนะครับโยนมาแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจเราก็ยอมรับนี่เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆโดยการ มองโลกในแง่ดีคือยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนกันนะครับว่าถ้าเราเกิดทุกข์แล้วเนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจถึงสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการกำหนดของพระเจ้าเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้ว ถ้าเราประสบข้อกรรมอะไรแล้วเรามีความรู้ในเรื่องนี้เราจะสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้และจะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย ในหลักการอิสลามนะครับก็มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับว่าวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮ์นะครับหมายถึงว่า พระองค์เนี่ยได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้วแม้กระทั่ง ความดีความชั่ว ความดีความชั่วบนโลกเนี่ยนะครับ เราก็เห็นนะครับมันเกิดขึ้นมา แต่สำหรับคน muslim หลักการอิสลามสอนว่า ความดีความชั่วเนี่ย มาจากพระผู้เป็นเจ้า อ้าว แล้วทำไมพระเจ้าไม่ให้ความดีอย่างเดียว ทำไมต้องให้ความชั่วมาด้วย นะครับถ้าหากว่าเรามองว่าถ้าหากว่าไม่มีความมืดก็จะไม่มีแสงสว่าง ถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นเราจะไม่รู้นะครับว่ากลิ่นหอมเป็นอย่างไร มันต้องมาคู่กันเพราะพระเจ้าเนี่ยเป็นเอก พระองค์เป็นหนึ่งเดียวเป็น ขี้ นะครับเป็นหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นคู่เพื่อยืนยันหลักฐานว่าพระองค์เนี่ยเป็นเอกะ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นคู่มีมืดก็มีสว่างมีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์มีฉันมีเธอ นะครับมีเพศผู้เพศเมียทุกอย่างมาเป็นคู่ความดีความชั่วเนี่ยนะครับพระองค์ก็ส่งมานะครับแต่ การให้มีความดีความชั่วอยู่คู่กันนะครับก็เพื่ออะไรครับ เพื่อมนุษย์จะได้ แยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วซึ่ง ความสามารถในการแยกแยะ อะไรดีอะไรชั่วเนี่ย นะครับอะไรดีไม่ดีเนี่ย สัตว์ไม่มี เพราะว่า สัตว์มีสมองแต่ไม่มีสติปัญญา สติปัญญาเนี่ยเป็นของขวัญชิ้นเลิศที่พระเจ้าเนี่ย ได้มอบให้แก่มนุษย์เพียงเผ่าพันธุ์เดียว สติปัญญาจึงเป็นสิ่งที่ ไม่เพียงแต่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์แต่ยังยกสถานะของมนุษย์ให้สูงส่งกว่าสัตว์ด้วย นะครับแล้วก็ การ มนุษย์ได้รับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเสรีภาพในการเลือก นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์มีสติปัญญามีเสรีภาพในการเลือกเนี่ยพระองค์ก็จะทดสอบดูว่า มนุษย์จะเลือกอะไร นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเลื่อนชั้นมนุษย์ เหมือนกับว่า เมื่อคุณเข้าโรงเรียน คุณจะเลื่อนจากชั้นประถมไปมัธยม จากมัธยมขึ้นมหาวิทยาลัย คุณต้องผ่านการสอบ นะครับยิ่งคุณเรียนสูงขึ้นข้อสอบก็มากขึ้นก็ยากขึ้นตามลำดับ แต่ว่าเมื่อคุณผ่านการ สอบไปแล้วนะครับคุณก็จะได้รับประกาศนียบัตรหรือใบปริญญาซึ่งทำให้คุณมีอนาคต บางคนเนี่ยนะครับเป็นนายทหารจบโรงเรียนเตรียมทหารมาแล้ว นะครับได้ติดยศเหมือนกับเพื่อนนะครับเป็นร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตรี แต่ว่าเขาต้องการที่จะได้เกียรติสูงกว่านั้นได้เงินตอบแทนสูงกว่านั้น เขาไปสมัครเข้าสู่การฝึกอบรม นักทำลายใต้น้ำ ของทหารเรือ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่โหดที่สุด ทุกคนรู้จะต้องเจออะไรบ้างในการเข้าอบรมจะต้อง เข้าไปทดสอบกว่าจะได้ติดตาฉลามขาว นะครับสมัครเป็นร้อย จบออกมาก็ได้แค่ประมาณสัก25คน30คนในทุกๆปี เพราะว่าเป็นการฝึกที่ทรหดแต่เมื่อผ่านการฝึกมาแล้ว เกียรติยศที่ได้จากการที่ได้ติดตาฉลามขาวที่หน้าอกนะครับ ก็ทำให้เพื่อนร่วมรุ่น ให้เกียรติด้วยการ ทำความเคารพ ในความทรหดที่ได้ผ่านบททดสอบมา ซึ่งเพื่อนร่วมรุ่นกันไม่กล้าเข้าหรือเพื่อนร่วมรุ่นบางคนเข้าไปแล้ว ไม่ผ่าน นะครับพอเห็นตาฉลามขาว เพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นนะครับก็ให้เกียรติยกย่อง นะครับ ทางการเขาก็ให้ผลตอบแทนมากขึ้นเพราะว่า คุณผ่าน หลักสูตรที่ทรหด คุณเป็นหนึ่งในยอดมนุษย์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในอนาคตนะครับในชีวิตก็เช่นกัน ชีวิตเรามีบททดสอบ นะครับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่พระเจ้าบอกไว้ในคัมภีร์กุรอานว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาในฐานะที่มีสติปัญญามีเสรีภาพในการ เลือกนะครับพระองค์จะทดสอบมนุษย์แต่ว่าเมื่อพระองค์จะทดสอบมนุษย์เนี่ยนะครับ พระองค์ก็ส่งเฉลยข้อสอบมาด้วย นะครับไม่ใช่เมื่อมนุษย์ถูกทดสอบแล้วพระองค์ไม่เฉลยข้อสอบให้มนุษย์ได้รู้ นะครับแล้วพระองค์จะมาสอบเนี่ยพอมนุษย์ทำผิดแล้วจะมาเอาโทษเนี่ย มันก็ไม่ยุติธรรมแต่พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ทรงยุติธรรมนั้นเมื่อพระองค์จะทดสอบมนุษย์แล้วพระองค์ให้สติปัญญาก่อน นะครับให้เสรีภาพในการเลือกคุณจะเลือกกาผิดกาถูกก็ได้แล้วแต่คุณนี่อยู่การเลือกของคุณ นะครับแต่ว่าข้อสอบเนี่ยนะครับพระองค์ได้ ประทานมาแล้วสัตว์ไม่ต้องผ่านการทดสอบใดๆ นะครับมนุษย์เท่านั้น ที่จะต้อง ผ่านการทดสอบ เอาเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้กำหนดเอาไว้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เราเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้อง มีความรู้ขั้นพื้นฐาน พอที่จะ รู้ความเป็นไปของโลกใบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ดำเนินชีวิต อย่างเป็นปกติสุขแม้ว่าเราจะอยู่บนกองทุกข์ก็ตามนะครับ